ก็ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาประมาณสักห้าโมงครึ่งก็คือพี่ต่ายกับน้องหนุ่ยเลิกงานเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจะมาทำอะไรกันหนุ่ย
มาเปลี่ยนวงพวงมาลัยครับ
มันเป็นแบบไหนวะวงพวงมาลัย
อ่า เป็นเอ่อ ตัวบังคับเลี้ยวในรถเราเอง
เอ้ยไหนเฮ้ยเฮ้ยหนุ่ยหนุ่ยหันหันมาดิพี่ถ่ายถ่ายเออชูชูหน่อย เออ
นี่ครับ
เอออันนี้เป็นของรถอะไรหนุ่ย
อ่า เป็นรถของ อีซูซุครับอ่า
เขารู้แล้วอีซู
ของมันเร็วนะครับอ่าปีศูนย์ห้าศูนย์หก
อ่า
นะครับ ตัวนี้
ก็อันนี้เดี๋ยวดูนิดนึงนะครับเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูนิดนึงอันนี้ก็ต้องบอกว่าโอ้โหเป็นแท้ไหมแท้ไหม
แท้ครับ
เออถ้าแท้สั่งอะไรแท้นี่สั่งกับใคร
สั่งกับผมเลยครับ
ชื่ออะไร
ชื่อหนุ่ยครับ
เบอร์โทร
ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด สี่ เก้า ศูนย์ ศูนย์ ห้าครับ
อยู่ที่ไหน
ที่อีซูซุคิงยนต์นอกเมืองครับผม
เออสาขาบุรีรัมย์นอกเมืองก็ต้องบอกว่าน้องหนุ่ยนะครับเป็นมือโปรคือพี่ต่ายอยากได้อะไรตัวไหนหนุ่ยคือเฮ้ยหนุ่ยหาได้หมดเลยนะเออนี่ของอีซู
ครับผม จัดให้ได้หมดครับผม
อันนี้มันนานแล้วนะอันนี้ของของไอสุปโชค
อ๋อไม่นานครับพี่อันนี้มันเป็นรอยเชื่อมเขาเฉยๆ
ไม่กูหมายถึงว่ารุ่นรถมันนานแล้ว เออก็ ก็อันนี้ก็จะเป็นของเจ้าสุประโชคนะครับเจ้าสุประโชคเนี่ยเดี๋ยวระหว่างรอน้องหนุ่ยเตรียมของในไปต่ายไปต่าย
อ่า รถขนเงินขนทองเราเอง
ขนเงินขนทองขนขนออกไหมเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับคือไอ้ตัว วงพวงมาลัยเดิมมันเป็นแบบนี้นี่ เนี่ยมันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้ คือมันถามว่ามันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้เอาของมาปิดได้ไหมปิดได้แต่มันก็ไม่สะดวกใจอ่ะเออเราก็เลยเอออ่ะ เดี๋ยว เก็บ จัดการนะครับเขาเรียกว่ายังไง กัดฟันเปลี่ยนแล้วกันไอ้ตัวนี้ไอ้ของเดิมมานี่มันก็หักหลุดลุ่ยไอ้นี่พี่ต่ายก็เปลี่ยนองค์ของแท้นะมีแท้แท้เยอะไอ้ที่เราเปลี่ยนมีแต่แท้ทั้งนั้นเลยนะครับก็หนุ่ยๆลองเทียบลองเทียบดูหน่อย โอ้โหสวยงามไอ้สุประโชคมึงเอ้ย
เป็นหนังแท้ครับหนัง
เอา เดี๋ยวพี่ต่ายเดี๋ยวพี่ไปอยู่ฝั่งนู้น
ได้ครับ
ก็ตอนนี้หนุ่ยเริ่มนั่นเลยก็ตอนนี้น้องหนุ่ยนะครับก็จะถอดโอ้ยมันหนักเหมือนกันนะเฮ้ย อันนี้ก็จะถอดตัวเดิมนะ อันนั้นทำอะไรคือถอดแต่ออกก่อน
ใช่ครับถอดที่กดแต่ออกก่อน นี่ครับ
ไหนไหนพี่ดูหน่อย อือหือเฮ้ยนี่อันนี้เทิร์นได้ไหมพวงมาลัยเดิมเนี่ย
อ๋อเทิร์นไม่ได้ครับผม
เฮ้ยหนุ่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่ลอง แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง อืม เราจะได้เห็นอย่างใกล้ชิด ได้เลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำเลยได้อยู่ เอาบอก
ได้ไหม
ได้ได้ถ่ายทำเลยทำเลย
เอาโอเค
บอกแคบกูก็พังอีก พังทีละอย่างไอ้บ้าเอ้ย อันนี้คือน้องหนุ่ยก็กำลังเขาเรียกว่ายังไงถอดเจ้าวงพวงมาลัยเดิมออก อันนี้คือขยับเอาเลิกนะ เอ้ยได้ไหมไม่ใช่ว่านั่นพวงมาลัยหลุดนะ อันนี้เดี๋ยวอันนี้คืออะไร
มาร์กมันเลย
เอามานี่มานี่เดี๋ยวพี่นั่นให้กันได้ไหม โอ้โหอันนี้เป็นพวงมาลัยเดิมของเขา ไอ้หน่วยอันนี้ไปทิ้งให้หน่อยนะ
เอาไปทิ้งไงใช่ไหม
อืมทิ้งเลยจะไปทำอะไรได้ปะ
ไม่ใส่รถไถ
เออไปใส่รถไถไง เฮ้ยมันแป๊บเดียววะ
แบบเดียว
แล้วอย่าลืมไปเอาเบียร์ร้านยายแม่นะเมื่อวานไปเอายัง
ยังเลย
เออวันนี้แหละรวบกันรวมกัน
อืมยังไม่ได้เอาสักวันเลย
เออนี่แหละ ก็เวลาที่มีอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเออไม่ใช่เล็กๆน้อยๆถามว่าเราใส่ใส่ไม่ได้หรอกแต่ว่าน้องหนุ่ยก็เออพี่เดี๋ยวสั่งอะไรมาเดี๋ยวผมใส่ให้อะไรอย่างเงี้ย
รบกวนได้ครับรบกวนได้
อืมแต่ว่าคือของต้องสั่งเป็นของแท้นะถ้าเป็นของอื่นก็คือหนุ่ยไม่มาจัดการให้ อืม ก็สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่ โอ้โหคือว่าหนุ่ย เนี่ย เฮ้ยใช่แต่พังแล้วเนี่ย มันเคยพังมารอบหนึ่งนะแต่เนี่ย เป็นไงจะบอกว่าแต่พังไงนะ
ไม่พังหรอก สากมันลงลึกไปอ่ะ
อืม
สากมันน่าจะลงลึกไป
อืม รอบที่แล้วคนขับรถตัดหน้าบีบแต่ได้แอะเดียวแม่งเงียบเลยไอ้สุภโชค
กลัวเขาได้ยินหรือเปล่า
อืม
กลัวเขาหนวกหู
ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองไปถ่ายฝั่งนู้นหน่อยแป๊บหนึ่ง
เห็นไหมข้างล่างลงแล้วไม่ไม่ดังเลย
อ้าวเปลี่ยนพวงมาลัยจะบอกว่าแต่ไม่ดังไง อืม หน่วยลองประกอบลองประกอบคืนนี้ อืม
เห็นไหม ไม่ดัง
เดี๋ยวลองลองใส่น็อตมันคืนนี้ รถบ้าอะไรพังยันแต่
ดังทุกอย่าง <laughs> ยกเว้นแต่
อื
โอเค
มโอ้โหก็ต้องบอกว่าโอ้ยเอ้ยเอาพวงมาลัยเก่ามาหน่อยเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปให้อย่าเพิ่งลงมานะ
สวยงามเลยทีเดียว
โอ้โหอันนี้ก็ต้องบอกว่าเอ้ยมันสุภโชคมันกี่ปีวะรถสองพันห้าเนี่ย
สองพันห้าตอนนี้ก็
สิบหกปีไหม
ใช่
สิบห้าสิบหกปีอันนี้ก็จะเป็นโอ้โหพวงมาลัยของเขานี่โอ้แอร์นี่แท้แท้นะนี่แท้
สิบหกปี แท้ทุกอย่างครับ
เหลือโปรเจกต์ต่อไปนี่ไอ้นี่ <laughs> ไม่ได้อารมณ์ไม่ได้ไงคือไอ้นี่มันมันโบแล้วมันก็ใช้น็อตมาไม่ตรงไงอารมณ์ไม่ได้ เอ้ยเอ้ยไหนหนุ่ยหนุ่ย หันหน้ามองกล้องไง อ่าโอเคเรียบร้อย เอาเก็บใส่กล่องเลยเอาไปทิ้งเถอะ เอาไปใส่รถไถก็ได้
เสียรถไถ
อืม ครับอันนี้ก็น้องหนุ่ยก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียวสุดยอดมากๆโอ้โหไอ้ที่นี่มันก็แหนน่าใช้ไง ตอนแรกพี่ต่ายกะว่าจะเอาไปลุยไร่ลุยนาคือตอนแรกกะตรงๆนะอาจจะเอามาขาย แต่ตอนนี้มันไปหมดหมดกับมันเยอะแล้วไงมันขายไม่ลงแล้วตอนนี้ <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวพี่ต่ายถ่ายให้ดูอีกอันนี้กล่องนะมันจะมีกล่องนะถ้าสมมุติว่า เราสั่งอะไรแท้ใช่ไหมหนุ่ยมันจะต้องมีพวกเลขที่อะไรมันอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับมีเบอร์อะไร
เนี่ยเนี่ยเวลาที่เราสั่งของแท้ทุกคนดูด้วยคือมันไม่ใช่ใส่ถุงก๊อบแก๊ปมานะมันจะต้องมีไอ้พวกอย่างนี้
ใช่มีสถานที่จัดส่งเป็นที่ศูนย์
นี่อันนี้ สถานเจเป็นหอจกคิงยนต์แล้วก็พวกนี้แล้วก็เป็นพวกบาร์โค้ดอย่างนี้
ใช่ก็คือ ใช่ ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ถึงจะเป็นหลอดถึงจะเป็นพวกหลอดไฟอันเดียวคือเป็นหลอดก็ใช่น็อตก็ช่างใช่ไหม
ใช่
ไม่เพราะพี่เคยเห็นอยู่ที่สั่งหลอดไฟแล้วมันมีใส่มาเป็นเป็นถุงแล้วก็มีไอเนี้ยอย่างเงี้ย
มีหมด อืม เป็นถุงมีบาร์โค้ดมีเบอร์อะไรใช่
อ๋ออันนี้คือของแท้
แท้
เออแต่ว่าถ้าสมมติว่าอยากได้ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์มาใคร
หาหน่วยที่อีซูซุคิงยนต์บุรีรัมย์นอกเมืองครับผม
เอออ่ะโอเคไปน้องหนุ่ยไปก่อนครับมึงก็สวัสดีกล้องหน่อยวะเฮ้ย
ครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ
เออเอามาเอาไม้มา